ครับสวัสดี พี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้เช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจานะครับ ก็พบกันวันจันทร์สัปดาห์ที่สามสิบสาม เทศกาลธรรมดาพระวาจาวันนี้พระเยซูเจ้า ได้บอกถึงเรื่องสำคัญเรื่อง การเป็นแสงสว่างการ ทำหน้าที่ ที่พระองค์มาในโลกนี้นะครับพระวาจานั้นก็มีว่าดังนี้นะครับก็บอกว่า พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราเป็นแสงสว่างส่องโลกผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีแสงสว่างส่องชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราเป็นแสงสว่างส่องโลกผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีแสงสว่างส่องชีวิต ยอห์น บทที่แปดข้อสิบสองนะครับก็ มีเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ ในคำสอนของพระเยซูเจ้าเนี่ยพระองค์มักจะเปรียบเทียบเสมอนะครับว่าพระองค์นั้นเสด็จลงมาเนี่ยนะก็มาในโลกนี้มาเพื่อช่วยเหลือมาเพื่อทำให้มนุษย์นั้น จะได้พบจะได้เห็นจะได้เข้าใจถึงความรักของพระบิดาเจ้า นะแล้วก็ พระองค์มักจะเปรียบเทียบ สำคัญก็คือเปรียบเทียบว่าพระองค์นั้นเป็น แสงสว่างเป็น หนทางเป็นความจริงอะไรเป็นชีวิตอะไรต่างๆก็เปรียบเทียบแล้ววันนี้พระองค์บอกว่าเราเป็นแสงสว่างส่องโลกหมายว่าพระองค์นั้นมาแจ้งมาบอกข่าวมาให้ข่าวสำคัญกับโลกให้โลกนั้นจะต้อง เจริญชีวิตและก็มีชีวิตด้วยความรักต่อพระเจ้าแล้วก็ ต่อเพื่อนพี่น้องนะ และผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แน่นอนเมื่อพระองค์เป็นแสงสว่างใครที่ตามพระองค์ไปก็จะไม่ไม่เดินในความมืดมันมีนัยยะเหมือนกันการเดินในความมืดนั้นก็คือมันมองไม่เห็นแม้เดี๋ยวก็ เจออุปสรรคเจอปัญหาอาจจะสะดุดล้มอาจจะเดินไปไม่ถูกทางอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นก็เป็นความหมายซึ่งก็ไม่ได้อ้อมค้อมอะไรก็จะว่าตรงตัวก็ได้ ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดเหมือนใครก็ตามที่ติดตามพระเยซูเจ้าก็จะเห็นก็จะเข้าใจก็จะเดินในหนทางที่ถูกต้องใช่ไหมเพราะว่ามีแสง สว่างนั้นที่จะส่องชีวิต ที่จะนำเข้าไปนั่นเองนะ แสงสว่างที่พระเยซูเจ้าบอกเนี่ยก็คงไม่ใช่เป็นหมายถึงเพียงแค่แสงสว่างที่ทำให้เรามองเห็น แบบ ทั่วๆไปเท่านั้นแต่ว่าแสงสว่างในที่นี้หมายถึงแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตในจิตใจของเราในสติปัญญาที่จะทำให้เราเข้าใจและก็ยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้าและพร้อมที่จะ ใช้ชีวิตนั้นในหนทางที่ถูกต้องหนทางที่ควรนะครับนั่นคือ สิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนกับเราในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้น พระวาจาของพระองค์วันนี้ที่ บอกกับเราอีกครั้งหนึ่งว่าพระองค์คือแสงสว่าง พระองค์จะนำชีวิตของเรา นะเพราะนั้นเราซึ่งเป็นคริสตชนเนี่ยเราก็มักจะ ทำอะไรก็ตามก่อนจะทำอะไรก็ตามเราจึง ขอพระเป็นเจ้าประทับอยู่ขอพระเป็นเจ้า นำ ชีวิตของเราเพราะเราจึงเห็นจะมีการภาวนาก่อนที่เราจะทำกิจสำคัญต่างๆก่อนการประชุมก่อนการสัมมนาหรือแม้บางทีก่อนจะ เดินทางเนี่ยขึ้นรถ แล้วก่อนจะสตาร์ทรถขับรถออกไปเนี่ยเราก็จะ ขอพรจากพระเจ้าขอแสงสว่างจากพระเจ้าเพื่อจะได้ทำให้เราปลอดภัยทำให้เราได้ ทำหน้าที่ของเรานั้นอย่างดีนะครับหรือไม่ถ้า เราจะต้องไป ทำหน้าที่สำคัญที่ไหนหน้าที่อะไรก็ตาม เราก็จะ ขอพรจากพระเจ้า สมมติว่าพี่น้องเป็นพ่อค้าแม่ขายอยู่ที่บ้านขายของเนี่ยนะใช่ไหมก็จะขอพรจากพระเจ้าขอให้วันนี้เรา ได้ทำหน้าที่ของเราในการเป็นพ่อค้าแม่ขายอย่างดี ขอแสงสว่างจากพระองค์ขอการทรงนำจากพระองค์นั่นเองที่จะทำให้เราได้สามารถ มีชีวิตและมีชีวิตพร้อมที่จะทำให้ชีวิตนั้น ก้าวหน้าไปอย่างดีตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็ขอให้เราได้ ทำหน้าที่ของเราอย่างดีไม่ว่าพี่น้องจะเป็นใครก็ตามจะเป็นครูจะเป็นพยาบาลจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน แสงสว่างหรือว่าพระพรของพระองค์นั้นก็จะมีเหมาะสำหรับเราที่จะให้เราทำหน้าที่นั้นอย่างดีอย่างเหมาะสมจะเป็นคุณพ่อเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นซิสเตอร์นะวันนี้จะต้องทำสิ่งนี้สิ่งนั้นก็ขอให้พระเบญเจ้าประทับอยู่และขอพระองค์นำชีวิตให้ก้าวหน้าต่อไปในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอทุกๆท่านนะครับเจริญชีวิตและก็ก้าวหน้าตามพระวาจาที่พระองค์บอก พระองค์เป็นแสงสว่างส่องโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีแสงสว่างส่องชีวิตนะครับ ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะ มีแสงสว่างส่องชีวิตเพียง อย่างเดียวเองก็คือขอให้เราได้ตามพระองค์ดีๆและก็ตามพระองค์ไปอย่าง เต็มที่เพื่อจะได้ให้พระองค์นั้นนำชีวิตของเราจริงๆนะครับในแต่ละวันวันนี้ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด